หลังจากที่เราได้นิยามของความต่างศักย์ไฟฟ้าในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วของ worksheet ที่ ห้า สำหรับในคลิปนี้ผมจะพูดถึงตัวอย่างเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของประจุในสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ จากรูปก็คือประจุบวก Q ถูกสนามไฟฟ้าทำให้เกิดการกระจัดจากจุด A มายังจุด B ซึ่งขนาดของสนามไฟฟ้าก็คือ แปดจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง สี่ โวลต์ต่อเมตร คำถามก็คือ ณ จุด B ประจุบวกของเราเนี่ยจะมีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ โดยที่จุด A ห่างจากจุด B คือ ศูนย์จุดห้า เมตร เราก็จะเริ่มต้นจากกฎการอนุรักษ์พลังงาน อันนี้ผมเอา เดลต้า U บวกกับ เดลต้า K เท่ากับ ศูนย์ มาใช้เลย ถามว่าอัตราเร็วของโปรตอนเนี่ยมันซ่อนอยู่ที่ตัวแปรไหนก็คือซ่อนอยู่ที่ เดลต้า K เดลต้า K ก็คือเอาพลังงานจลน์ณตำแหน่งปลาย ลบกับพลังงานตนจน <laughs> ณตำแหน่งเริ่มต้น โดยที่จุด A ตรงนี้ครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยประจุมันยังหยุดนิ่งอยู่ ดังนั้นเจ้า เค เอ ของเราก็จะกลายเป็นศูนย์ จึงเหลือเพียงแค่ เค บี เท่านั้น ซึ่ง เค บี ก็คือ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ที่จุด B ตรงนี้ครับ ยกกำลังสอง ส่วน เดลต้า K ของเราเนี่ยมาจากที่เราทำในคลิปก่อนหน้านี้ ส่วน เดลต้า K ของเรามีค่าเท่ากับลบ คิว อี เดลต้า X ดังนั้นจากสมการที่ผมเขียนตอนเริ่มต้นเนี่ย เดลต้า K หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ที่จุด B ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้ย้ายไปอีกข้างหนึ่งก็จะกลายเป็นบวกแล้ว คิว อี เดลต้า X โจทย์ให้เราหา วี บี ตัวเดียวนะครับ เมื่อจัดรูปสมการแล้ว แทนค่าก็จะได้คำตอบออกมาคือ สองจุดแปด คูณ สิบ กำลังหก เมตรต่อวินาที หลายคนมักจะถามผมเสมอว่า Q ไม่มีในโจทย์ M ไม่มีในโจทย์ แล้วพวกนี้มันมาได้ยังไง คือเนื่องจากว่ามันเป็น worksheet ผมไม่ได้กำหนดให้ เราสามารถเปิดในหนังสือได้เลยสำหรับค่าคงที่ต่างๆที่โจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ ส่วนในการทำข้อสอบคิดว่าเขาน่าจะกำหนดมาให้เนาะ เพราะเราคงจำไม่ได้
Wow.